สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับนายทรงวุฒิหานคำพานะครับช่างบริการประจำบริษัทคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูนะครับ นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับท่านจะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะครับซึ่งวันนี้ผมก็มีคลิปวิดีโอดีๆที่จะมานำเสนอนะครับในซีรีส์ M ใหม่ล่าสุดของคูโบต้านะครับวันนี้จะมานำเสนอซีรีส์ M เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด นะครับ มาดูกันว่ามีการพัฒนาและปรับปรุงจุดไหนบ้างนะครับเพื่อให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับ จุดแรกเลยนะครับก็จะเป็นรูปโฉมนะครับ ออกแบบรูปโฉมใหม่นะครับให้สวยงามและล้ำสมัยมากขึ้นนะครับต่อมาครับใบมีดดันดินหน้านะครับเพิ่มความยาวนะครับสองเมตรยี่สิบนะครับพร้อมความโค้งของใบมีดนะครับให้สามารถอุ้มดินได้ดีนะครับพาดินไปได้ได้ในระยะไกลนะครับเหมาะสำหรับงานดันดินนะครับลดกรองอากาศตัวบนออกนะครับ เพื่อลดสิ่งกีดขวางด้านหน้าในขณะใช้งานออกแบบ กาดกันใหม่นะครับให้สามารถถอดประกอบได้ง่ายเมื่อต้องการมีการบำรุงรักษาภายในระบบเครื่องยนต์ กรองอากาศนะครับปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับจากเดิมที่เป็นกรองอากาศแบบเปียกนะครับที่ใช้น้ำมันเป็นตัวช่วยในการดักฝุ่นนะครับมาเป็นกรองอากาศแบบแห้งนะครับ ที่สามารถถอดประกอบง่ายนะครับ โดยการเป่าจากด้านในออกด้านนอกนะครับ กรองอากาศตัวนี้นะครับได้มีการทดสอบแล้วว่า กรองอากาศได้อย่างสะอาดก่อนเข้าถึงระบบเครื่องยนต์นะครับ ต่อมานะครับจัดพื้นที่วางถังน้ำมันเชื้อเพลิงใหม่นะครับให้สามารถเติมน้ำมันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับจากเดิมนะครับจากเดิมที่อยู่ด้านหลังนะครับเมื่อต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงเข้าไปนะครับพื้นที่ก็แคบนะครับส่งผลให้การเติมน้ำมันเกิดความลำบากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะมาดูด้านบนนะครับเบาะนั่งนะครับออกแบบมานะครับให้รับน้ำหนักผู้ขับขี่นะครับ พร้อมปรับความนิ่มนวลนะครับ โอบกับสรีระคนขับนะครับส่งผลให้นะครับลดความเมื่อยล้าในขณะใช้งานมาพร้อมระบบเกียร์หลักนะครับเดิมแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลัง นะครับมาเป็น สิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังนะครับเพื่อให้ลูกค้านะครับสามารถเลือกใช้ความเร็วและกำลังได้อย่างเหมาะสมเพิ่มไฟสปอตไลท์ด้านหน้านะครับให้ความสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อต้องทำงานเวลากลางคืน นะครับมาดูด้านหลังกันนะครับ เพิ่มกล่องเครื่องมือนะครับพร้อมแท่นชาร์จโทรศัพท์ นะครับ ปรับปรุงหูยึด โซ่ลากแขนข้างนะครับใหม่นะครับให้แข็งแรงและยืดอายุการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูจุดสำคัญนะครับ แขนยกนะครับออกแบบมาใหม่นะครับให้ใหญ่และแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ control valve นะครับเพิ่ม control valve มาให้อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการต่อพ่วงอุปกรณ์ไฮดรอลิกภายนอก จะเห็นได้ว่านะครับสยามคูโบต้านะครับไม่เคยหยุดยั้งที่จะพัฒนาเทคโนโลยีด้านการเกษตรนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าและบริษัทคูโบต้าจักรเกษตรยนต์พร้อมจะเคียงข้างลูกค้าไม่ว่าจะเป็นงานขายและการบริการหลังการขายสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากฝ่ายขายได้ตามเบอร์โทรด้านล่างฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ